สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งครับ และวันนี้ครับก็จะนำเสนอเรื่องราวของนักมวยไทยสุดยอดฝีมืออีกคนนึงนะฮะ เลิศศิลาชุมแพทัวร์หรือว่าเลิศศิลาภูเก็ตท็อปทีมในปัจจุบันนะครับ เลิศศิลาเป็นนักมวยไทยที่มีลีลาร้ายกาจเหนือมนุษย์ที่คนไทยรู้จักเป็นอย่างดีนะปัจจุบันก็อายุเยอะมากขึ้นตามลำดับครับแต่สภาพร่างกายก็ยังดีครับยังชกมวยได้เรื่อยๆครับ ในคลิปวันนี้นะครับจะเป็นการชกมวยในรายการศึกดาวรุ่งชูเจริญเมื่อวันที่ 19 กันยายนปี 2005 นะครับ โดยจะเจอกับนักมวยญี่ปุ่นที่ชื่อโจซูชิยะนะครับคงจะคุ้นๆกันดีนะฮะโจซูชิยะนั้นเคยจูบหมัดแลมบ้าสมเด็จ M16 ล่วงไปแล้วนะฮะก็โดนศอกจนต้องผ่าตัดดวงตาไปด้วยนะครับ โดยทางโจและเลิศศิลาเนี่ยถือว่ามีความเกี่ยวข้องกันกับแลมบ้าสมเด็จ M16 ด้วยนะครับ นั่นก็คือเลิศศิลานั้นเป็นนักมวยไทยที่แลมบ้าชื่นชอบมากที่สุด
ผมชอบเลิศศิลา ผมว่าเขามีสายตามีหัวใจ เขามีความเก๋าในตัวเลย ผมว่า สวยงามอ่ะการต่อยมวยที่สวยงามมากเลย
เนื้อหาก็อยู่ใน episode ที่ 7 นะครับและโจซูชิยะนะฮะที่ชกมวยกับแลมบ้ามาครับสุดท้ายก็กลายมาเป็นเพื่อนกันในวงการมวยนะฮะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
แต่ว่าตอนนี้เป็นเพื่อนซีผมเลยนะ
เอกลักษณ์ อ้าวเหรอ <laughs> ต่อยกันจนซีเลย
<laughs> มาเมืองไทยก็มาหาผม
อ๋อครับ
ครับมาเมืองไทยก็มาค่ายมาเล่นพานักมวยมาเล่นที่ค่ายผม
เนื้อหาก็จะอยู่ใน episode ที่ 25 นะฮะมาดูเกมการชกกันเลยครับ เอาแหมโดนถีบไปทีนึงครับโจนี่ผมทองเกงน้ำเงินครับเลิศศิลาแดงครับ เลิศศิลาก็เก็บจังหวะนะครับนี่ฮะฝีมือครับถีบไปก่อนถีบยันไว้ แม่เขี่ยหน้าแข้งแล้วก็นี่ครับโอ้โหอะไรครับ เหมือนเตะขึ้นหน้าอย่างรวดเร็วฮะแล้วก็ถีบยันไว้อีกทีนึง เอาเท้ายันหน้าแข้งไว้นะครับไม่ให้ชกถึงแล้วก็จับโอ้โหหักเหลี่ยมครับโจตีลังกาม้วนไปเลยครับเมื่อสักครู่นี้เอากระโดดฤาษีบทยาไม่โดน โอ้ศอกกลับอีกทีนึง ขัดขาล้มไปครับโอ้โหจังหวะเร็วมากครับจังหวะที่สวย โจทำอะไรไม่ถูกเลยครับ เลิศศิลาชิวๆนี่ครับศอกกลับอีกทีนึงแล้วก็หมุนตัวหักเหลี่ยมล้มไปครับ โอ้ตีลังกาหัวทิ่มแล้วก็เท้าชี้ฟ้าเลยครับเอาแล้วยกที่2ครับ โจพยายามเดินเข้ามาครับแต่กลายเป็นเข้าทางครับนี่ฮะดูเลิศศิลาครับแม่โชว์จังหวะ เหนือมนุษย์อีกครับนี่ครับเตะตวัดขึ้นหัวครับ ถีบยันอีกทีนึง เอาจระเข้ฟาดหางโหนานๆมาทีนึงครับที่เวทีมวยราชดำเนินเจอแต่ท่าสวยๆครับโจวันนี้คุ้มฮะ จับขาได้ทำไมต่อครับเอากระตุกเหลี่ยมเตะตามน้ำไปครับล่วงเลยครับเรียบร้อยครับกรรมการโบกมือครับ แพ้ TKO ไปในยกที่2นะครับแม่จังหวะมันเร็วทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้าครับนี่ครับจังหวะนี้ครับ ยกเท้าตวัดเตะขึ้นมาครับเร็วมากครับเหมือนงูฉกนะฮะ ยกขึ้นมาดื้อๆเลยครับ เตะจึกเข้าไปฮะ แล้วก็จังหวะนี้ครับจับขาได้แล้วก็หักเหลี่ยมล้มไปครับโอ้โหโจนี่แบบตีลังกาครับเท้าชี้ฟ้าหัวทิ่มมาแบบไม่รู้ตัวเลยฮะนี่มันมวยไทยหรือไอคิโดวะนี่ แล้วก็กระโดดฤาษีบทยาครับแม่เสียดายจังหวะนี้โจไม่โดนนะฮะถ้าโดนนี่ก็คงเป็นช็อตสวยงามเลยฮะ lerdsila นี่กระโดดสูงมากๆเลยนะครับแม่ยังกระโดด dunk ในบาสเกตบอลเลย แล้วก็ศอกกลับจังหวะนี้ครับแม่จังหวะลงตัวสวยงามรวดเร็วนะ แล้วก็ยังมีความต่อเนื่องของการป้องกันตัวต่อด้วยการขัดขาโจที่พยายามจะตอบโต้นะ และนี่ก็เป็นจังหวะศอกกลับอีกครั้งแล้วก็หักเหลี่ยมล้มลงไปเหมือนเดิมครับแม่เท้าชี้ฟ้าเลย เรียกว่าโจงงครับอยู่ดีๆก็ตีลังกาเป็นว่าเล่นนะ นี่ก็เป็นจังหวะเตะสูงอีกทีนึงครับแบบรวดเร็วจะเห็นได้ว่ามีการหลอกหน้าขาทีนึงก่อนแล้วก็ตวัดขึ้นก้านคอครับแม่ยังดีที่ติดการ์ดนะ lerdsila นี่ส่ายขาหลอกแบบท่าเต้นตลกยาวลูกหยีเลยนะ แล้วก็นี่ครับหมุนตัวจระเข้ฟาดหางยังติดการ์ดอยู่ถ้าน็อกได้นี่เงินรางวัลแอนตาซินจะแจ็คพอตแตกทันทีนะครับเป็นท่าน็อกที่ได้เงินรางวัลเยอะที่สุดนะในประวัติศาสตร์มวยไทยเวทียังไม่มีใครทำได้นะครับ และจังหวะสุดท้ายนี่นะฮะ lerdsila ครับจับลูกถีบโจได้แล้วก็กระตุกให้เสียจังหวะทีนึงครับ พอโจเอียงมาก็เตะเข้าเต็มหน้าครับ ล้มไปตามแรงโน้มถ่วงโลกฮะ ก็กรรมการก็จับแพ้ TKO ไปในยกที่2นะครับ โหต้องถือเรียกได้ว่า lerdsila ชุมแพทัวร์เจ้าปลาไหลใส่สเก็ตนี่ เลเวลมวยไทยนี่เหนือมนุษย์ไปแล้วชัดๆครับถ้าเป็นปัจจุบันก็ต้องเปลี่ยนฉายาครับ ปลาไหลใส่สเก็ตนี่คงใช้ไม่ได้แล้วครับก็ต้องเป็นปลาไหลใส่เซิร์ฟสเก็ตครับถึงจะถูกต้อง อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะติดตามช่องอย่าลืมย้อนไปดู episode หลังๆด้วยนะครับมีตอนสนุกๆอีกเยอะเลย หากมีคำถามใดๆสามารถสอบถามติชมคอมเมนต์ต่างๆได้นะครับแต่ขอให้ใช้คำพูดที่สุภาพด้วยแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ